สวัสดีครับพายเมชิน Channel ครับผมวันนี้เราก็ อยู่กันที่หน้างานคลองสามวาเหมือนเช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็มาอัปเดตหน้างาน ให้ชมนะครับผม ว่ามีความคืบหน้าไปถึงไหนแล้วนะครับผม หลังจากฝนตกนะครับ ดินก็จมนะครับผมขนาดปูแผ่นนะครับผม จมทั้งแผ่นนะครับผม จมไปเป็นเมตรเลยนะครับเนี่ย วันนี้ก็ได้5ต้นนะครับ มีน้ำขังอยู่นะครับ ก็เหลือแถวสุดท้ายแล้วครับ สุดท้ายแล้วครับเสร็จแปลงนี้ก็ ย้ายกันแล้วครับ นี้ก็น่าจะเสร็จนะครับผมถ้า ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ พรุ่งนี้เสร็จแน่นอนครับ5ต้นสุดท้าย ส่วนเครื่องตอกนั่นก็ จอดอยู่นี่นะครับแล้วก็เดินไปนู่นนะครับผม ไปรอตอกอีกแปลงนู้นครับ อีกแปลงหนึ่งยังไม่เสร็จเหมือนกันนะครับ รอเสาเข็มครับผม ของผมก็เพิ่งเข้ามาวันนี้นะครับ7ต้นสุดท้ายนะครับผม7ต้นที่ออเดอร์ไว้สุดท้ายนะครับก็เพิ่งเข้ามา ก็5ต้นสุดท้ายแล้วครับพรุ่งนี้ เสร็จแล้วครับผมเสร็จแล้วก็เดี๋ยวทำการย้ายเลยนะครับ ทันเวลานะครับผม บวกลบทันเวลาพอดีนะครับ กำหนดการตามแผนนี่สิ้นเดือนนี้ก็เสร็จนะครับผมก็พอดีนะครับผม ทำงานก็ระยะเวลาได้อยู่นะครับผม เนี่ยครับ ดินจมนะครับผม พรุ่งนี้ก็เนี่ยครับ หมดอยู่ใต้แผ่นเหล็กนี่แหละ เดี๋ยวใช้เครนเรายกแผ่นเหล็กออกนะครับ เพราะว่าแมคโครก็ คืนไปแล้วนะครับไม่ได้เช่าแล้ว บรรยากาศหน้างานนะครับ กับผลงานที่ร้อนแรงนะครับ นี่ครับผมสวยๆนะครับ ตากแดดก็ร้อนอยู่แล้วนะครับผม ผลงานที่ร้อนแรงครับ อยู่ชิดกำแพงนี่แหละครับ ปกตินู่นนะครับผมกำหนดจะกดไปนู่นนะครับแต่ว่าอีกสัญญาหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเอาไว้คุยกันนะครับขนย้ายไป ที่อื่นก่อนนะครับ ช่องนี้ก็เป็นช่องการทำงานเกี่ยวกับเครื่องจักรกับเสาเข็มนะครับ เพราะว่าบริษัทที่ผมทำงานอยู่นั้น เป็นบริษัทผลิตและจำหน่ายเสาเข็มสำเร็จรูปมอก.นะครับผม ทุกขนาดทุกรูปแบบนะครับผม เนี่ยครับ ดินจมนะครับผม พรุ่งนี้ก็เนี่ยครับ หมดอยู่ใต้แผ่นเหล็กนี่แหละ เดี๋ยวใช้เครนเรายกแผ่นเหล็กออกนะครับ เพราะว่าแมคโครก็ คืนไปแล้วนะครับไม่ได้เช่าแล้ว บรรยากาศหน้างานนะครับ กับผลงานที่ร้อนแรงนะครับ นี่ครับผมสวยๆนะครับ ตากแดดก็ร้อนอยู่แล้วนะครับผม ผลงานที่ร้อนแรงครับ อยู่ชิดกำแพงนี่แหละครับ ปกตินู่นนะครับผมกำหนดจะกดไปนู่นนะครับแต่ว่าอีกสัญญาหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเอาไว้คุยกันนะครับขนย้ายไป ที่อื่นก่อนนะครับ ช่องนี้ก็เป็นช่องการทำงานเกี่ยวกับเครื่องจักรกับเสาเข็มนะครับ เพราะว่าบริษัทที่ผมทำงานอยู่นั้น เป็นบริษัทผลิตและจำหน่ายเสาเข็มสำเร็จรูปมอก.นะครับผม ทุกขนาดทุกรูปแบบนะครับผม ความยาวก็แล้วแต่ออเดอร์ครับ พื้นที่แต่ละที่ ดานดินลึก ไม่เท่ากันนะครับผม มีสองอย่างไม่ boring log ก็ กด test ตอก test นะครับผม ต้อง test ดูถึงจะรู้ครับ ถ้าไม่เจาะสำรวจก็ต้อง ตอกหรือกด test ดู ก็ลงแรงครับ พัดสังกะสี เขาก็วางท่อไปได้ยาวนะครับ โอเคครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้กับช่องนี้ด้วยนะครับผม สายอาชีพนะครับผม ยังไงก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีโชคดีครับนึกถึงงานก่อสร้างเสาเข็มคุณภาพนึกถึงเรานะครับผม กว่าจะเป็น บ้านหลังราคาหลายล้านก็ต้องมีเสาเข็มนะครับผม กันทรุดครับ โอเคครับผม เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ